เบิ้ลปทุมราชลูกทุ่ง 5G สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ อาทิตย์สมน้อยหรือเบิ้ลปทุมราชอาสยามนะคะ เบิ้ลนะคะเกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พศ 2539 เป็นนักร้องลูกทุ่งและนักแสดงนะคะ ในสังกัดของค่ายอาสยามค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากนะคะ ในปัจจุบันนี้จากผลงานเพลงอ้ายมีเหตุผล เฟซก็หายไลน์ก็เงียบ สื่อรักออนไลน์ ให้น้องไปสา ความในใจ และกูลืมเขาแล้ว อาทิตย์สมน้อยนะคะ ภูมิลำเนาเดิมนะคะ อยู่ที่ตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ จึงมีที่มาของฉายาเบิ้ลปทุมราชค่ะ ศึกษาระดับอุดมศึกษาที่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต สาขาการตลาดดิจิตอลค่ะ เป็นเด็กล้างมอเตอร์ไซค์และส่งอะไหล่รถค่ะ จากนั้นนะคะได้ส่งคลิปเพื่อเข้าร่วมประกวดในโครงการ 20 ปีแกรมมี่โกลด์เมื่อปีพศ 2558 และในที่สุดก็ติดอันดับ 1 ใน 57 ค่ะ หลังจากนั้นก็เข้ามาอยู่กับสังกัดอาสยามในเครือของ RS ออกเพลงแรกก็คืออ้ายมีเหตุผล มีผู้ชมมากกว่า 100 ล้านวิวจากเพลงนั้นเพลงเดียวค่ะ จากนั้นนะคะก็ออกเพลงแก้เนี่ยเป็นเพลงชื่อว่าเหตุผลของคนจะไปร้องร่วมกันกับธัญญาอาสยามค่ะ และมีผลงานเพลงเรื่อยมาและบอกเลยว่าดังทุกเพลงในยุค 5G ค่ะ เบิ้ลนะคะยังมีผลงานการแสดงให้แฟนๆ ได้รับชมอีกด้วยนะคะ อย่างภาพยนตร์หลวงพี่แจ๊ส 5G และซีรีส์เรื่อง 21 วันฉันรักนายค่ะ ผลงานนั้นมีมากมายไม่ต้องพูดถึงและบอกเลยว่าเป็นขวัญใจโซเชียล ขวัญใจยุค 5G จริงๆ ค่ะ โดยความสามารถของเบิ้ลปทุมราชนะคะ ก็ทำให้คว้ารางวัล Thailand Social Award ปี 2022 สาขา Best Entertainment on Social Media ค่ะ เรียกได้ว่าจากหนุ่มน้อยบ้านนาล้างเครื่องมอเตอร์ไซค์และส่งอะไหล่นะคะ กลายมาเป็นเบิ้ลปทุมราชอาสยามหรืออาทิตย์สมน้อย หนุ่มน้อยแดนอีสานที่มีความล้มลุกคลุกคลานในการใช้ปากกาแต่งเพลง จึงนำมาความมีชื่อเสียงในปัจจุบันนี้ค่ะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของน้องเบิ้ลปทุมราชกันด้วยนะคะ ขวัญใจชาวลูกทุ่ง ใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมไปส่องหาฟังกันนะ แอดมินเชื่อว่าทุกคนเนี่ยผ่านหูมาแน่นอนค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset